ตรงนี้มีตัวขยับนะ ตรงนี้มีตัวขยับนะครับ อยู่ครับ ใหญ่ด้วยใหญ่ด้วย โอ้ยโอ้ย ออกอย่างเดียวเลย โอ้ยออกอย่างเดียวเลย โอ้ยไซส์สวยไซส์สวยครับไซส์สวย อุ้ยอุ้ย ไปแล้ว โอ้หลุดพอดี นี่นะครับ ไซส์สวยนะครับ ดูผลประกอบการกันนะครับ ว่าเราได้กันกี่ตัวเดี๋ยวผมจะกลับแล้วนะครับ นี่เต็มใต้เบาะครับ ล้นครับตัวนี้ตัวสุดท้ายพอ